ខ្វាយខ្វាយទៅយិទ្ធិធម៌បាទទៅព្រះទៅយិទ្ធិធម៌បាទទៅបាទទៅ lợi của nhím đi nè bột đấy. ตนี้กัหแลม้มันหลายคนเลยมันมวิตเ์เฮาเลยเนาเจ้าศรัทธาลำเรื่อยลำเรื่อยเด้อปัะนี้แบ่งกันลำใสจัา พวกเล่นนี้ก็ enough